สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้เจนสิพามากิน ขนมเส้นน้ำยาปลานิลน้ำยากะทินะจ๊ะเนาะใส่ลูกชิ้นนำก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบนะเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube เนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าไปกินกันเลยพี่น้อง มีผักอีตูนี่ผักอีตูแล้วก็มีบักทั่ว บักทั่วไว้นี่ตรงนี้เนาะจ๊ะเนาะ อ่าจินซอยใส่เราก็มีนะจ๊ะบักทั่วแล้วก็กะหล่ำ ไปกินกันเลยพี่น้อง มาแซ่บๆเลยลูกชิ้น กะทิข้นๆเลยพี่น้อง บักทั่วบักทั่วซอยใส่ กะหล่ำ อืม อืม ผักอีตู อืม มาเลยจ้ามากินขนมเส้นกันเด้อ กะหล่ำ ซอยใส่แล้วจ้ะ บักทั่ว ข้นๆเลย เฮ็ดเองเด้อจ้ะเนี่ย ปลานิลตัวหนึ่งกะทิหนึ่งโล อืม ผักอีตู้กำละ กำละสิบบาท กำละสิบหรือห้าเนี่ยจะกินจำไม่ได้ ขนมเส้นก็ กินซื้อมาจากวัดกิ่งนะจ๊ะกินมากินมาเลยร้านนี้ขนมเส้นเขาแซ่บ มันบ่ค่อยเส้นน้อย เส้นแบบพอดี บ่น้อยไปบ่ใหญ่ไป อืม กะทิข้นมากพี่น้องเอ้ย อร่อยมากพี่น้องมาเด้อ ยุงกัด กระชายใส่กระชายนำพี่น้อง จินซื้อพริกแกงแล้วก็ซื้อกะทิมาเลยนะจ๊ะสำเร็จมาเลยมาต้มปลานิลแล้วก็ เฮ็ดเองเลย เฮ็ดเองเนี่ยมันถึง สะใจดี ซื้อเพิ่นกะ ได้นิดเดียวไหมพี่น้อง ต้องซื้อเป็นห้าสิบบาท ถั่วซอยๆใส่กะหล่ำ อืม อืม ใส่ลูกชิ้นนะพี่น้อง กะหล่ำ แซ่บแซ่บคัก เนื้อปลาเน้นๆเลยพี่น้อง กะหล่ำ ทำเองกินเองแซ่บๆเลย กินเลยพี่น้องมันเนี่ย อื้อหือ ชามเป็นไง กะทิข้นมากเฮ็ดเองนะจ๊ะพี่น้องเนาะ ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปกิน ขนมจีนน้ำยาปลานิลข้นๆกะทิมันๆเลยพี่น้องอู้แซ่บหลายกินกับบักทั่วกับใบผักอีตูนี่กะหล่ำซอยกะหล่ำหั่นใส่นะจ๊ะเนาะสำหรับคลิปนี้จินก็ฝากไว้ส่ำนี้แล้วจ้าจังไดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบหน่อยเด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ YouTube นะคะเนาะจังไดขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย